นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพงนั้น กลับทางพระธรรมและพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้ผงข้าทั้งหลาย ขอวิสัชนาธรรมวินัยไตรสิกขา เพียงว่าจะได้รู้ข้อวัดปฏิบัติ ในการที่จะดำเนินเดินต่อไปเบื้องหน้าณกาลการบัดนี้ ธัมโมหเวรคติธัมมจริง ธัมโมสุขโนสุขวหาติ ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำสุขมาให้ ธรรมที่ปฏิบัติถูกต้องแล้ว ก็รักษาไม่ให้ตกไปโลกที่ชั่ว ธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นของแน่นอน สำหรับผู้ใคร่ พอใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามนั้น ฉะนั้น ครั้งพุทธกาลนั้น พระเมพระภิกษุ ห้าร้อยองค์ ห้าร้อยองค์นี้ ก็ประพฤติกันเป็นจน ปนสะดมลักเสงวิ่งราวฆ่าเจ้าเอาของ เลี้ยงชีวิตอยู่เป็นนิด ต่อมาสิ้นการสนาน ก็เลยไปประสบพบปะพระเถระองค์หนึ่ง ก็เลยซักไล่ไต่ถาม ท่านมาเจริญสมณธรรมอยู่ที่นี้ หรือทำอย่างไร พระก็บอกว่าอาตมามาเจริญสมณธรรม สมณธรรมคำสอนพระเจ้านั่น เป็นเครื่องกลั่นกรองกิเลส เป็นเครื่องย้างกิเลส เป็นเครื่องล้างบาป เป็นเครื่องตัดกระแสของวัฏสงสาร อันกว้างลึกยืดยาวหาประมาณไม่ได้ อุดหนุนชาติภพของบุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติตาม ให้แคล้วคลาดจากสิ่งที่ ลามก คือบาปไม่มี ถึงมีแล้ว ก็สามารถที่อับเซา หมดไปสิ้นไปทุกวันคืนคล้ายๆกับว่า เอาน้ำ ขึ้นใส่ หม้อแล้วก็ยกขึ้นข้างเตาไฟ ดังติดไฟขึ้นเคี่ยวไฟขึ้น ไฟลุกเผาก้นหม้อ ให้ร้อน ทนมอดทนหมดไปไม่ไหว ผลสุดท้ายก็เหี่ยดแห้งไปน้ำนั่น เหลือแต่หม้ออันนี้สันใด ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติตามนั้น ก็เป็นเครื่องกลั่นกรอง เลื่อฟื้นล้าง สิ่งที่ เศร้าหมอง สิ่งที่ดองจิตใจ ให้วกวนเวียนเปลี่ยนชาติภพอยู่ไม่มีวันจบสิ้น ให้ได้ตั้งแต่สิ่งที่ไม่น่าปรารถนา นั่นแหละ ฉะนั้นอาตมาก็ เป็นมหาจนเหมือนกันแต่เมื่อเขาเป็นฆราวาส ป้นจี้ เอาได้ทุกอย่างไม่เลือกชาติสั้นวรรณะ ลูกไข่เมียไข่ พับตาเอาทั้งนั้น ขอจะได้เป็นพอ ไม่กลัวทั้งนั้น นั่นแหละ มันสนุกสนาน ต่อเมื่อก็มาประสบพบปะ พระพุทธเจ้า พระองค์ก็ แนะนำให้ละชั่วประพฤติดีทำจิตให้ผ่องใส อาตมาก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม แล้วก็ละเพศฆราวาส ออกบวชในศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อออกบวชแล้ว พระองค์เจ้าก็แนะนำคำสอนให้ เจริญ ศีลธรรม สมาธิธรรมปัญญาธรรม เพียงว่าเป็นเครื่องถอนเหล่ากิเลส ทุกประเภท ให้หมดไปสิ้นไปได้ อาตมาก็ตั้งใจ อดนอนผ่อนอาหาร เพราะเห็นว่ากิเลสนั้นมันเหนียวแน่น มันเหนียวแน่นลึก ลึงรัดผูกมัดดวงจิต ให้แน่นนิด ติดอยู่ในโลกวัฏทุกข์ไม่มีวันจบสิ้นได้ จะมาอยู่กินรับนอนใส่สนุกสนานก็ ไม่มีเครื่องยาง ไม่มีเครื่องกันกอง ก็ไม่มีวันไม่มีวันที่จะ ขยับขยายออกไปได้กิเลสนั้น ก็เลยตั้งใจเจริญศีล ศีลแปลว่า รักษากายวาจาใจให้เรียบร้อยดี ไม่มีโทษที่จะพึ่งขนินทา เดินภาวนา บริกรรมพุทโธธัมโมสังโฆ แปลว่า รักษาศีล ให้ตั้งมั่น